สวัสดีค่ะเพื่อนๆลูกหลานทุกคนวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด มีนานะคะ วันที่สามนะคะที่ Chanya และคุณลุงมาพักอยู่ที่กรุงเทพเพื่อมาทำธุระค่ะ เราพักที่โรงแรมนาลายโฮเทลนะคะนี่บรรยากาศค่ะ ขออนุญาตแล้วนะคะบรรยากาศนะคะก็ยังมีผู้มาพักอยู่นะคะมีแขกต่างชาติ ที่นี่ให้บริการดีมากค่ะอาหารอร่อยนะคะบรรยากาศของโรงแรมด้านล่างบริเวณล็อบบี้นะคะ reception ค่ะ แล้วก็ห้องอาหารจะเป็นอยู่ชั้นสองนะคะ ขณะนี้เวลาเก้านาฬิกานะคะ Chanya ทานอาหารเสร็จแล้ว ก็เดินเก็บรูปภาพค่ะ คือวันนี้ไม่ต้องทำอะไรนะคะ รอทำธุระให้พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งค่ะ วันนี้ก็เลยเป็นการ พักผ่อนนอนพักผ่อนในโรงแรมค่ะสั่งอาหารไปทานบนห้องก็จะให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศของ โรงแรมค่ะ ก็จะมี information สำหรับการดูแลตัวเองจากกรมควบคุมโรคนะคะ ทางนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำ ลิฟต์ค่ะ โอเคนะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำจะมีสองฝั่งค่ะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ บันไดทางขึ้นค่ะ โอเคนะคะสวัสดีค่ะจากนาลายโฮเทลแบงคอกกรุงเทพ